วิถีชีวิตสังคมไทยในอดีต วัดเป็นศูนย์กลางในการเรียนรู้ ธรรมะเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ เชื่อมสัมพันธ์คนในชุมชนให้อยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แต่ปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง ผู้คนแสวงหาความสุขจากสิ่งเร้าภายนอก หลงลืมคุณค่าความสุขที่แท้จริงของชีวิตที่หาได้ง่ายจากภายใน โครงการยุวโพธิชนจึงเกิดขึ้นเพราะตระหนักเห็นปัญหาและเห็นความสำคัญของหลักธรรมคำสอนที่ดีงาม ให้คนในสังคมได้เรียนรู้ โดยเฉพาะเด็กเยาวชนรุ่นใหม่ เรียนรู้หลักธรรมอย่างเข้าใจ ซึมซับผ่านกระบวนการเรียนรู้ที่สนุก และสามารถค้นพบคำตอบด้วยตัวเอง หลักการเรียนรู้สำคัญที่โครงการยึดมั่น ได้แก่ หลักกัลยาณมิตรตา ความมีเพื่อน มีผู้แนะนำสั่งสอน ที่อุดหนุนเกื้อกูล ให้กำลังใจ ปรารถนาดีต่อกัน หลักโยนิโสมนสิการการเรียนรู้ภายในใจอย่างแยบคาย
ชนาลัยในวันนี้ ตั้งอยู่บนฐาน
เพ่งมองพิจารณาอย่างละเอียด
มีพลังความศรัทธา ของศาสนาผู้บารมี
สาวลงลึก เห็นความสัมพันธ์แห่งเหตุปัจจัย และหลักยึดที่ 3 คือ หลักการภาวนา การปฏิบัติเพื่อให้เกิดความเจริญด้วยกาย ศีล จิต และปัญญา ทั้ง 3 หลักการเรียนรู้นำมาสู่การออกแบบกระบวนการฝึกสอนธรรมะแบบมีส่วนร่วม คือการได้เข้ามาสัมผัสของกลุ่มพระสงฆ์และสามเณรจากทั่วประเทศ รวมจำนวนกว่า 30 รูป ที่ตั้งมั่นแน่วแน่เรียนรู้ธรรมะแบบใหม่ นำพาคนในสังคมไทยเข้าถึงเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ ที่มอบความสุขให้กับชีวิตได้อย่างแท้จริง 30 วันในศูนย์ปฏิบัติธรรมวัดเชิงผา จังหวัดสุโขทัย สถานที่เอื้ออำนวยต่อการเปิดสัมผัสของการรับรู้ ฝึกฝนตนผ่านกระบวนการเรียนรู้ 5 เรื่องใหญ่ๆ คือการสัมผัสชุมชนแห่งการเรียนรู้ การฝึกทักษะขั้นพื้นฐาน ทักษะขั้นสูง ทักษะการทำงานเป็นทีม และทักษะการจับประเด็น การสัมผัสชุมชนแห่งการเรียนรู้ คือการเปิดพื้นที่ของการรับรู้เรียนรู้ ผ่านวงพูดคุยที่เป็นกัลยาณมิตร ได้แก่ การแนะนำตัว การบอกความคาดหวัง สิ่งที่อยากให้เพื่อนช่วย การยอมรับข้อตกลงร่วมกัน และคือการเปิดใจเล่าเรื่องวัยเด็ก ความใฝ่ฝันแห่งเพศบรรพชิต การทำสายธารแห่งชีวิต รวมถึงการทำกิจกรรมผ่านประสบการณ์ร่วมกัน และการฝ่าฟันอุปสรรค และสัมผัสความสุขจากความสำเร็จร่วมกัน การฝึกทักษะขั้นพื้นฐาน ได้แก่การฝึกพูดต่อที่สาธารณะ เรื่องความภาคภูมิใจในชีวิต เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการฝึกพูด เพราะเป็นเรื่องที่ทุกคนสามารถพูดได้ออกมาจากใจ การฝึก Voice Dialogue คือการสนทนากับเสียงภายใน ฝึกการโคชชิ่งผู้นำวงสนทนา ให้มองเห็นปัญหาเข้าใจและแก้ไขได้ด้วยตนเอง ผ่าน 3 ทักษะพื้นฐานคือ 1. การฟัง ฟังเสียงจากภายใน เสียงจากเพื่อน และเสียงจากภายนอก ทั้งสิ่งที่มองเห็นและไม่เห็น รับรู้พลังที่อยู่รอบๆตัว 2.
หลังจากบอกหมดแล้วว่าลูกเนี่ยนะ
การตั้งคำถามทรงพลังเป็นลักษณะคำถามแบบเปิด
ผมให้บอกสั้นว่าให้เป็นลูกชายนะ
คำถามอนาคต
หมดไปแล้ว 15 นาที
เช่น ความคาดหวัง ความใฝ่ฝัน
พอเล่นเสร็จแล้ว
และคำถามเชิงบวกที่โดนใจ เชิญชวนให้อยากตอบ
คำถามคือ
และ 3. ญาณทัศนะ
มีเทคนิคมีวิธีการยังไงวิธีการที่จะเขียนกระดาน
คือสัญชาตญาณที่ผุดโผล่ขึ้นมาอย่างฉับพลัน เป็นความรู้ที่เกิดจากการมีสติอยู่กับปัจจุบัน และรู้ได้เองโดยธรรมชาติ การฝึกทักษะที่สูงขึ้น ได้แก่ การรับรู้เรียนรู้พุทธวิธีการสอน ปรัชญาการศึกษาสองแบบ กรอบวิธีคิดเพื่อการตั้งคำถามแบบมีทิศทาง
แต่ให้เราฝึกคำถามเปิดที่มันทำให้เกิดใจกว้าง ทำให้ได้หลายคำตอบ
เทคนิคการจัดการตัวป่วนในเวที การสอนธรรมะสำหรับผู้นำแบบมีส่วนร่วม การฝึกทักษะการทำงานเป็นทีม ได้แก่ การเรียนรู้ผ่านบทบาทสมมุติ เรียนรู้การสะท้อนด้านลบอย่างสร้างสรรค์ การอ่านกลุ่ม การออกแบบกิจกรรมผ่านประสบการณ์ ท้ายสุด การฝึกทักษะการจับประเด็น ผ่านการชมภาพยนตร์ เกม นิทาน วัฒนธรรมพื้นบ้าน
วอดวายสลายสิ้น
หนังสือ
เฉลียงเคียงเวียงอินจมดินเปื่อยหมดสลดใจ
และบทภาวนา
เทพมาไทยจตุโลกบาลทุกวิมานมิ่งไม้สวง สวรรค์
การมองความงามผ่านศิลปะ สื่อการสอนธรรมะที่ทรงพลัง และแต่ละช่วงจะมีการสอดแทรกเกมกิจกรรมหลากหลาย เช่น ตุ๊กตาล้มลุก ปิดตาพาเดิน แม่น้ำทิศ ตาข่ายไฟฟ้า คนสี่ทิศ เป็ดยึดพื้นที่ เดินเท้าชิด นี่คืออะไร ช้างท่องโลก สี่เหลี่ยมจัตุรัส ปิดตาเดินตะปู เป็นการฝึกเรียนรู้ภายในและภายนอก เห็นตนเอง เห็นเพื่อน ฝึกทักษะด้านต่างๆ รวมทั้งการเรียนรู้และฝึกฝนการทำงานเป็นทีม
กระบวนการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วมก็คือว่า เราพยายามให้เครื่องมือสำหรับผู้ที่เข้ามาอบรมนะครับ ได้มีเครื่องมือในการคิดหลักวิธีคิด เป็น ขบวนการที่ทำให้ผู้เรียนนั้นผ่านประสบการณ์จริง แล้วก็ นำประสบการณ์มาถอดบทเรียน
สอนสไตล์ไหน
เพื่อที่จะกลับนำไปใช้
สอนแบบไหน
นั่นก็คือวงคล้ายๆกับเป็นวงจรของกระบวนการเรียนรู้อย่างมีส่วนร่วม
พยายามส่งเสริมกระบวนการมีส่วนร่วม เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้จากประสบการณ์ อันนี้จะช่วยทำให้การเรียนรู้เนี่ยมันเกิดผลที่ยั่งยืน มากกว่าการท่องจำเอาจากตำราอย่างเดียว
เป็นการออกแบบการเรียนรู้ที่ไม่ยึดขั้นตอนตายตัว อาศัยประสบการณ์ของผู้นำกระบวน สังเกตผู้เรียนรู้สอดแทรกให้ถูกจังหวะ เพราะเชื่อมั่นว่ามนุษย์ทุกคนมีเมล็ดพันธุ์โพธิอยู่ในตัว มีศักยภาพในการเรียนรู้ และสามารถเปลี่ยนแปลงเติบโตสู่อริยภาพได้ด้วยตัวเอง เปรียบมนุษย์ดั่งแก้วน้ำ ประสบการณ์และความรู้เป็นเหมือนน้ำในแก้วกระบวนการเรียนรู้แบบมีส่วนร่วม จึงเสมือนเครื่องมือที่พยายามดึงน้ำในแก้ว หรือดึงประสบการณ์ความรู้ที่มีอยู่ในตัวคน ไหลเทออกมาปะทะสังสรรค์กันในพื้นที่แห่งการเรียนรู้ เป็นองค์ความรู้ที่เกิดขึ้นจากคนทุกคนที่สกัดออกมาจากประสบการณ์การเรียนรู้ที่ผ่านการออกแบบมาแล้วอย่างดีเยี่ยม คือความคาดหวังให้ผู้ที่ผ่านการเรียนรู้เกิดความเชื่อมั่นในโพธิภาวะที่ดำรงอยู่ในมนุษย์ทุกคน เชื่อมั่นในการเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงออกในทางธรรม เชื่อมั่นในการเรียนรู้ธรรมะผ่านชีวิตจริง ไม่งมงายอยู่ในตำราธรรมอย่างตายตัว สามารถอธิบายหลักคิด หลักพื้นฐานของการสอนธรรมะแบบมีส่วนร่วมได้ และหยิบเครื่องมือสื่อธรรมะชั้นดีไปใช้ได้อย่างมั่นใจ เป็นการได้พัฒนากาย ใจ และสมอง กลับไปหาพุทธวิธี เน้นผู้เรียนเป็นตัวตั้ง ใช้การตั้งคำถาม กระตุ้นให้ผู้เรียนค้นหาคำตอบได้ด้วยตัวเอง และความสุขที่งดงามก็จะงอกเงยอยู่ในเนื้อในตัวของคนทุกคน
โดยเฉพาะในเรื่องของเนื้อหาสาระถือว่าหลังจากที่อบรมแล้วพระทุกรูปมีความมั่นใจ ในการที่จะไปถ่ายทอด วิชาความรู้ สู่เยาวชน ผนวกกับเทคนิคใหม่ๆเกี่ยวกับธรรมะด้วยเอาธรรมะเข้าสู่สังคม เพราะนั้นก็ ถือว่า เป็นโครงการที่หลังจากอบรมแล้วนี่พระได้ทำงานค่อนข้างจะมั่นใจ เกี่ยวกับเรื่องการถ่ายทอดธรรมะมากขึ้น พอสม
สามารถหรือมีส่วนร่วมในการ แชร์ความคิดในการ เอาความคิดตัวเองนั้น มาให้ผู้อื่นได้ฟังด้วย แล้วก็จะทำให้เราได้ความรู้ที่ มากมายหลากหลาย แล้วก็มีความสมบูรณ์ในตัวของมันเอง
ลูกตาสองลูกตา ลูกตานะครับสองลูกตา จมูกหน่อยนึงปากแค่นี้พอผมสองเส้นได้ไหม ท่านไม่ต้องมามองนะท่านเอาหลักแค่นั้นแหละ นะหัวกลมๆใส่ลูกตาสองลูกตา เนี่ยใส่ลูกตาจุดสองจุดแค่นั้นแหละจมูกปาก ผมขีดบนนี้นะดูนะ ผมขีดตรงกลางแล้วผมดึงขึ้นนะดึงเอา
เกิดเป็นล
รวบผมขึ้นไปูรวบไปรวบขึ้นไปมัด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 เป็นผมน้ำพุเลย
กมหา กษัตริย์ ละทิ้งการครองรา
ใส่หูข้างๆเนี่ยโอ้โหเนี่ยไปหลอกเด็กได้เลยคราวนี้
ชย์ เพื่อค้นหาความหมายชีวิต
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
ด้วยใจ เด็ดเดี่ยว ตรัสรู้ใต้ร่มโพธิ์ทรงพบหนทางการดับทุกข์ให้มนุษย์มีคุณค่าชีวิตสูงสุดสมกับที่ได้เกิดมาพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้า เป็นพระสงฆ์ในพระธรรม ตามรอยอรหันต์ ประกาศตนถวายตัวเป็นทาส ระพุทธเจ้า อยากให้โลกมีสันติสุขพบโพธิญาณในใจตน เขียนกลอนกวีพร่ำพูดท่องบน ให้คนมีพลังการหลุดพ้นคือพุทธทาส พุทธทาส ท่านหนึ่งทรงค้นพบท่านหนึ่งผู้เดินตามโลกต้องการคนกล้าหาญ ปลุกให้โลกนี้ตื่นฟื้นจากการหลับไหลอภิชาตบุตรของยุคสมัยสร้างโลกใหม่ด้วยคนรุ่นใหม่ให้ดีกว่าเดิมยุวโพธิชน มีอริยชน ให้เดินตาม ท่านหนึ่งทรงค้นพบท่านหนึ่งผู้เดินตามโลกต้องการคนกล้าหาญ ปลุกให้โลกนี้ตื่นฟื้นจากการหลับไหลอภิชาตบุตรของยุคสมัยสร้างโลกใหม่ด้วยคนรุ่นใหม่ให้ดีกว่าเดิมยุวโพธิชน มีอริยชน ให้เดินตามยุวโพธิชน มีอริยชน ให้เดินตาม เกิดเป็นคนธรรมดาบูชาพระรัตนตรัย ตามหนทางอริยะยิ่งใหญ่ด้วยใจ มั่นคง ปรารถนาสังคมดีงามไม่หลงตามกิเลสในใจตน เท่าทันโลกชีวิตมีเหตุมีผลโพธิแผ่แก่กล้าเต็มความหมายยุวโพธิชน มีอริยชน ให้เดินตาม ยุวโพธิชน ตามหนทางอริยา